มันมันถูกปิดกั้นการมองการการมองเห็นจริงไหม
อืมเดี๋ยวอธิบายแบบนี้
เออ
จริงๆมันใช้คำว่าปิดกั้นไม่ถูก มันเรียกว่าจำกัดการมองเห็น
เออ อ่า
อ่าโดยโดยปกติของ Facebook ส่วนตัวเนี่ยจะมีอัตราการมองเห็นอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ตายตัวนะ อยู่ที่
อืม
rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดของคน follow ของคนติดตามแต่ละคน
ก็อ่าใช่คนคนที่กดกดไลค์เราอะ
อ่า
ส่วนเพจอะมันอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์หนึ่งจุดห้า
อืม
ถึง สองเปอร์เซ็นต์ มีคนไลค์เราเนี่ยหนึ่งร้อยคนมีคนเห็นแค่หนึ่งคนอันนี้เป็นค่า default ของมัน
อืม
แต่ถ้าใครอยากมากกว่านั้นก็คือจ่ายตังค์อันนี้เป็น basic แต่ว่าถ้าไม่อยากจ่ายตังค์
อืม
ให้มีปฏิสัมพันธ์กับมัน
จ่ายตังค์น่ะ
ก็ยังไม่ร้อย
ไม่ใช่คำถามว่าถ้าเราซื้อโฆษณาหรือว่า boost ในเพจ ทำยังไงให้มันได้ผล
เจาะจงกลุ่มเป้าหมาย เอาตรงๆไปเลยขายใคร
มันเหมือนที่ให้เลือกว่าแบบคุณต้องการเอาสินค้านี้ไปอยู่ในกลุ่มเป้าหมาย เอ่ออายุเท่าไรกับกับอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืม อืม
ได้ผลแค่ไหน
คือมันเอาเอา Facebook ตั้งไว้ก่อนเหมือนกับเราผลิตสินค้าเปิดร้านตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
เราตั้งคำถามกับเราก่อนว่าเราจะขายใคร ถ้าเราตอบได้
อืม
เราก็ตอบ Facebook ได้เหมือนกัน
อืม
เราทำเบอร์เกอร์มาเนี่ยเราจะขายใคร ขายคนทั่วไป ถ้าคุณตอบว่าคนทั่วไปเมื่อไหร่คุณเจ๊งทันที
คือ
บอก
แล้วแพลตฟอร์มไหนดีดีดีกว่ากันในการในการซื้อโฆษณา Instagram เพจ YouTube หรือว่าเดี๋ยวนี้ TikTok ด้วยไหม
อืม ถ้าขายสินค้าตอนนี้ก็ถ้าขายก็ยังเป็น Facebook อยู่
เพจเพจไม่ใช่อ่า
เพจอ่าใช่ใช่เป็นยังเป็นเพจอยู่ แต่ถ้าถ้าเป็น YouTube มันก็จะเน้นพวกรายได้จากโฆษณา
อืม
แต่ตัวสองสามเดือนที่ผ่านมาที่ผมพบมาแล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า นี่มันคือรายได้ แล้วอโนชาเลย ก็คือการส่งดาวใน เพจ
เออยังไงเออไอเนี่ยการส่งดาวคือยังไงไอนี้ไอนี้ไอนี้ยังไม่มีความยังยังไม่รู้เลย
อะไรคือ อะไรอะไรคือการส่งดาวไม่รู้
เออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เข้าใจไอเนี่ย
อืม ทำ YouTube อ่ะ มันมี YouTube ช่องหนึ่งที่ผมดูแลอยู่รายได้ประมาณหมื่นปลายๆต่อเดือน
ว่ะ
แต่พอพอพอมาเจอไอ้ดาวเนี่ย เดือนเดียวเจ็ดหมื่นครับ
ไม่คือคือเคยได้ยิน
ดาวในเพจ
เอ่
ดาวในเพจ
อ
แล้วแล้วแล้วหลักการอ่ะหลักการคือ
ได้ยินอย่าง
ไอ้จริงๆไอ้ดาวตัวเนี้ยเมื่อก่อนมาอยู่ในพวกไอ้คนที่ cast เกม เพราะ
อ่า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  stream เกมอ่า
คนทั่วไป คนที่ stream เกม คนทั่วไปไม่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 เคยผ่านตามัน
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ๆวันหนึ่ง Facebook ตัดสินใจที่จะเอาดาวตัวเนี้ยไปให้คนทั่วไปที่ไลฟ์สดอ่ะ
อือฮึ
ได้ใช้ด้วย
อือฮึ
ก็คือการส่งดาวก็คือการ donate
อืม
อื
คือการถ้าเราปกติเรารับบริจาคเนี่ยเราก็ต้องขึ้นเลขที่บัญชีใช่ไหมเราก็ต้องออกจากแอปมาแล้วก็พิมพ์เลขที่บัญชีแล้วก็เข้าไปดูใหม่ว่าชื่อตรงกันไหมเลขตรงกันไหมมันเสียเวลาไง
ม อืม อืมอืมอืม
Facebook มันตัดขั้นตอนนี้ออกหมดเลยสายดาวคุณกดดาวปุ๊บตังไปเลย
อืม
แล้วแต่เราต้องซื้อดาวก่อน หรือว่ายังไง
เราต้องซื้อดาวก่อนแล้วก็ขั้นตอนการซื้อดาวก็ไม่ได้ยากถ้าคุณผูกบัตรเครดิตกับโทรศัพท์อยู่แล้วมันก็พร้อมที่จะหักตังค์อยู่แล้ว
อืม
คือเคยได้ยินคือส่งดาวเนี่ยอันเนี้ยคือเคยได้ยินแต่ว่าโอเคด้วยด้วยความที่ คือเราก็ไม่ได้สนใจด้วยแต่ว่าคือสิ่งที่เราสนใจอยู่ตอนเนี้ยสิ่งที่เราสนใจคือ เราเราแค่มองอ่ะทั้งเอาง่ายๆคือมองถึงวิธีการใช้ชีวิตปกติของคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจหรือว่าของคนที่ แค่เพิ่งจะขยับมาทำธุรกิจอะไรเงี้ย
อืม
เราอะเราเคยนั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมคือแบบคนเห็นไอ้สิ่งที่เราโพสต์น้อยจัง เราถ้าเอาส่วนตัวนะสรุปแบบส่วนตัวคือหนึ่ง โพสต์บ่อยขึ้นคือเห็นมากเห็นน้อยอ่ะ ก็คือก็ก็ช่างมันแต่ว่าทุกครั้งที่เราโพสต์คือเราจะมีคนใหม่ ที่ไม่เคยเข้าที่ไม่เคยเข้ามากดไลค์เราอ่ะ
อืม
กดแล้วทุกครั้งที่เราโพสต์เราจะได้เพื่อนเพิ่มเติม อยู่ที่แบบคือประมาณห้าคนหรือสิบคนต่อหนึ่งโพสต์
อืม
เอ่อ อันนี้คืออันนี้คือที่ที่ที่เราสังเกตเห็นในในเฟซของเรา อันที่สอง เราสังเราเราสังเกตเห็นว่าคนที่เราเข้าไปกดไลค์ในเฟซของคนอื่น ในเพจของคนอื่นและยิ่งเรา เราเข้าไปกดไลค์มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือคนที่เข้ามากดไลค์กับโพสต์ของเราก็จะมากขึ้น
อืม
อันนี้คือที่ที่ที่เราสังเกต เพราะว่าอย่างปกติอะสมมติว่าโดยโดยโดยวิสัยของคนในการ ในการเข้าไปดูเฟซเต็มที่อ่ะ คุณจะแบบเข้าไปดูแต่ละครั้งอ่ะ เอาแบบถ้าถ้าระยะสั้นสุดนะนาทีหนึ่ง นาทีหนึ่งคือกับการเลื่อนดูว่าใครโพสต์ดูว่าใครโพสต์พอสุดท้ายคุณจะกลับมา refresh ใหม่เว้ย
ไม่เจอ
คุณจะกลับมา refresh ใหม่แล้วคือมันจะขึ้นคนมันก็จะแบบ นึกออกไหม เพราะว่าคือสุดท้ายคือต่อให้คุณมีเพื่อนเป็นพันคนอ่ะ คุณจะไม่เคยดูข้อมูลของเขาไปทุกคนแบบเท่าเลย คุณจะคุณจะเห็นแค่ไม่กี่คนอ่ะ
อืม
สิบคนยี่สิบคนแค่นั้นแล้วสุดท้ายคือคุณก็จะกลับมา refresh ใหม่แล้วคุณก็จะดู แล้วก็กลับมา refresh ใหม่ซึ่งเป็นอย่างนี้ แต่ทุกครั้งที่คุณดูคุณไม่ได้เข้าไปเหมือนเหมือนที่เหมือนที่บอกคือถ้าเราเข้าไปกดไลค์หรือไปมีไปมีความสัมพันธ์กับเฟซอ่ะมันก็จะแบบทำให้เราเห็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ จากจากตอนแรกจากเดิมๆเลยที่ไม่ได้สนใจเรื่องเฟซเลยแต่คือหลังจากที่พอโพสต์ตอนนี้คือที่โพสต์อ่ะคือจะมีสองแบบ คือโพสต์สั้นกับโพสต์ยาวคือสองแบบเลยถ้าถ้าสังเกตถ้าแบบจะดูใน Facebook อ่ะคือจะมีสองแบบคือแบบแรกคือ เอาแค่อ่านแค่ให้คนถูกใจ เรื่องอะไรก็แล้วแต่คำคมนู่นนี่นั่นสิ่งที่คิดได้หรืออะไรภาพคือบางทีคือภาพไม่ได้ภาพไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าพอมันเป็นเฟซสั้นอ่ะ มันเป็นข้อความสั้นๆที่แบบอ่านปุ๊บแล้วก็จบภายในประโยค คือมันมีความถูกจะถูกใจหรือไม่ถูกใจอ่ะคุณจะได้หนึ่งไลค์
อืม
อันนี้คือที่เห็นแล้วก็จะเห็นชัดมากกับคือตอนเนี้ย ในในในสิ่งในโพสต์สั้นอ่ะ อย่างน้อยๆอ่ะคือจะแบบหนึ่งร้อย up หนึ่งร้อย up ตลอดซึ่งซึ่งมันมันคงมันมันเพิ่มเติมจากเมื่อก่อนคือแบบแค่ ยี่สิบสามสิบโอ้สามสิบนี่คือแบบโอ้แม่งสามสิบเอ้ยห้าสิบแต่หลังๆคือแบบเออซึ่งมันทำให้ กับโพสต์ยาวโพสต์ยาวคือมันสำหรับสำหรับ แฟน ถ้าถ้าจะเรียกว่าเป็น เอฟ ซี หรือจะเรียกว่าคนติดตามก็ได้เพราะว่าคือมันจะมีกลุ่มบางส่วนที่ชอบอ่านยาวๆชอบอ่านความรู้สึกชอบให้เราแบบคือเหมือนคือ มองเห็นมุมมองของเราใน ใน บางคนก็จะบอกว่าไอ้หายนัดมึงแบบฟุ้งฟิ้งจังเลยว่าช่วงนี้คือแบบ เออแล้วคือมันก็จะมีหลายๆคนที่แบบ ติดตามเรื่องของธนูเรื่องของอะไรเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่เรามองเห็นว่าเออในในในขณะที่เรามีวิธีการโพสต์สองแบบแบบเนี้ย คือยอดของคนที่ที่เข้ามาติดตามเข้ามาเข้ามากดไลค์หรือเข้ามาขอเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย มันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่มันอาจจะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้หวือหวาแบบเหมือนกับเรายิง ad ซื้อ ad โฆษณาอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมันเห็นมันเห็นยอดยอดที่มันติดตามเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย อืม
แล้วของที่ฮิมดูแลอะไรนะช่อง live stream
อ่านั่นเป็นของ อืม คำถามคือ
คำถามคือ เริ่มมากี่ปีเริ่มมายังไงมีรายได้หรืออะไรคือง่ายๆอ่ะสมมติสมมติอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มสร้างช่องขึ้นมา
อืม สร้างช่องเราไม่ได้วางแผนที่จะเป็นเป็นช่องที่รับรายได้ไม่ไม่ได้วางแผนมันเป็นที่ปล่อยของเฉยๆ
อือฮึ
แต่อยู่ๆมันมีคน sub มาเรื่อยๆแล้วก็มันก็มีคน play วิดีโอไปเรื่อยๆมันก็
อือฮึ
มันก็มีเข้าเข้าเกณฑ์ของ Facebook เราก็ พอเข้าเกณฑ์ปุ๊บเราก็รับ
ซับเท่าไหร่ได้ตอนนี้ฮะ
ตอนนี้สองหมื่นกว่า
อ๋อสองหมื่นนี้เปิดรับรายได้ได้แล้ว
สองหมื่น ไม่ไม่รับรายได้ตั้งแต่หมื่นเอ้ยหนึ่งพัน หนึ่งพัน sub
เอ้าเหรอ
หนึ่งพัน sub สี่สี่พันชั่วโมง
หมายถึงมีวิดีโอสี่พัน สี่พัน
มีมีคนดูวิดีโอมาแล้วสี่พันชั่วโมง
อืม แล้วก็เปิดรายได้
อืม
เข้าบัญชี
เขามันอ่า
เขาคิดยังไง หมายถึงหมายถึง ได้ได้ได้ด้วยการซับหรือว่าได้ด้วยการดู
ได้คือรายได้มันจะแปรผันตามจำนวน sub ด้วย คือมันวิธีคิดของมันมันไม่ได้บอกมันไม่ได้เฉลยว่ามันคิดยังไงแต่ว่าช่วงเราสังเกตว่าช่วงโควิดเนี่ยรายได้มันลดลงทั้งทั้งที่ยอดยอดคนดูไม่ได้ลดเข้าใจว่าเขาก็เดือดร้อนเรื่องเงินเขาก็เลยตัดลด
อือฮึ
โดนกันหมด
แล้วแล้วตอนนี้ประมาณเดือนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ย
คือ ถ้าเป็นช่องนั้นเนี่ยสูงสุดประมาณแปดพันแล้วก็ต่ำสุดก็อยู่ประมาณสามสามพัน
ต่อเดือน
ต่อเดือน
อืมมีมีหลายช่องแสดงว่า
หลายช่องมาก
แล้วช่องอ่ะ
<laughs> หลายช่องที่ไม่มีรายได้ก็เยอะแยะ
อ่าแล้วช่องแล้วแล้วช่องมีช่องไหนที่มีที่ที่เปิดรับรายได้ซับซับอยู่ที่เท่าไหร่
อืมประมาณสามหมื่นสามหมื่นซับก็ไม่ไม่ต่างกัน
อืม
แต่แต่ว่ายอดคนดูเยอะกว่ายอดคนซับไม่มี
อะไรสิงเป็นช่องอะไรช่องสิงไฟวาย
เขาเขาเขา เป็นช่องเป็นความลับ
อ้าวช่องเป็นความลับอ่าไม่เปิดเผยโอเคโอเคอ๋อก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะคำนวณมาให้เรายังไง
อืมอืมอืม
น่าสนใจน่าสนใจ
แต่แต่อันนี้ถามอันนี้ถาม
อ่ะเดี๋ยว นิดนึงอ่าไอ้นี่ของ YouTube แล้วของเพจอันไหนสร้างรายได้ง่ายกว่ากันยากกว่ากัน
อืมแนะนำให้ทำทั้งสอง
ไม่ไม่ตอนนี้กำลังกำลังเปรียบเทียบว่าระหว่าง YouTube กับเพจความยากง่ายในการรับรายได้การสร้างคอนเทนต์การการสร้างแฟนคลับ
เอ่อรู้สึกว่า Facebook อาจจะเข้าเกณฑ์เร็วกว่าแต่ว่าขั้นตอนการจ่ายเงินนะ
อืม
YouTube จะจ่ายเร็วกว่า Facebook จะค้างอยู่สองเดือนนะเยอะรอบเยอะนานกว่าจะ
กว่าจะเข้าแล้วทีนี้อ่ะสำหรับแบรนด์นัทต่อถ้าสมมติณวินาทีนี้จะทำช่อง YouTube หรือว่า Facebook เนี่ย
อืม
คิดว่าคอนเทนต์ไหนบ้างที่น่าสนใจสำหรับตอนนี้
คอนเทนต์ไหนบ้างที่น่าสนใจตอนนี้ถ้าพูดเอากระแสในช่วงในช่วงนี้นะ
อืม
คอนเทนต์แรกแรกๆเลยคือมันคือเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการกินอะอันนี้มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเอาเราเราดูภาวะเราดูปัจจัยตอนนี้ก่อนคนมันอั้นคนมันอยากเที่ยวคนมันอยากใช้เงินอยากไปกินอยากไปพักผ่อนอะไรเงี้ย
อยากใช้เงินนี่หมายถึงคนยังมีเงินใช่ไหม
คนยังมีเงินคนยังมีเงิน
<laughs>
แต่มีมากมีน้อยมันอีกเรื่องหนึ่งไง <laughs> แต่คือคนมันอยากเที่ยวมันอยากพักผ่อนคือแบบเพราะฉะนั้นคือถ้าถามว่าคือการ rebrand อะจริงๆแล้วคือเรื่องเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมัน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 เกิดขึ้นมานานละ
อืม
เราสังเกตดูย้อนกลับไปเลยสถานที่ท่องเที่ยวร้านกินร้านนั่งร้านชิลอะไรอย่างเงี้ยมันมาตั้งแต่ต้นละแต่ถามว่าตอนเนี้ยมันเหมือนนับหนึ่งใหม่มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าโพสต์ไหนที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวโพสต์ไหนที่มันเป็นที่กินอาหารการกินของแบบ
อืม
ขอให้คุณทำหน้าตาออกมาดีเหอะ
อือฮึ
คนจะตามไป อันนี้คือเรื่องแรก
อืม
ถ้าถ้าพูดถึงคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่สองอ่ะที่เรามองคือ เรามองว่าคอนเทนต์ที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวบุคคล อันเนี้ยคือเรามองว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า เอาพูดถึงบ้านเราก่อนนะ พูดถึงบ้านเราอะไรเงี้ย คนรู้จักไลฟ์สไตล์ของของบุคคลของแต่ละคนอะน้อยมาก
อันนี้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 ไลฟ์สไตล์ของคุณเลยนะนะคุณคุณแบอานัส
จริง
คุณยิงธนูคุณเป็น organize คุณ
ใช่ คน
blah blah blah
คนจะรู้จักไลฟ์สไตล์ ในมุมใดมุมหนึ่งเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าภาพมันจะชัดเจนขนาดไหน
อืม
โอเค ยอมรับ คือสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่อ่ะ มันคือการสร้าง character แต่ว่า แต่การสร้าง character ของเราคือเรามองว่ามันเป็นการสร้าง character ที่แบบหนึ่งคือโอเคอะ ชัดเจนถ้าหลายๆคนเห็นคือมันก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของกิจกรรมที่มันเกิดขึ้น เรื่องของการแบบ หา partner จับ คือแบบเอ่อคนคนคนนี้มาคนนี้มาเจอกันมา battle กันมาทำงานร่วมกันนู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งงานของตัวเองที่ทำคือมันก็จะเป็นการดึงเอา เอาหลายๆคนอะไรเงี้ยเอ่อมาทำงานร่วมกัน ซึ่ง ซึ่งเหมือนอ่ะเหมือนอย่างอย่างกับอีฟอะไรเงี้ยคือปีที่แล้วคือเราทำงานธนูด้วยกัน ปีนี้คือพอโครงการมันจะมีปุ๊บเราก็จะเราก็จะเอาคนของเรานี่แหละมาทำงานเราเอาทีมงานของเรามาทำงานแหละแต่คือ ถามว่าการสร้างไลฟ์สไตล์ของคนบนหน้าบนหน้าแพลตฟอร์ม หน้าเพจ Facebook หน้า YouTube หน้าอะไรแบบเนี้ยคือเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ คือถ้ามันสร้างให้มันเห็นชัดอ่ะมันมันจะดีมาก เออ แล้วหลายคน หลายคนมากอ่ะยิ่งยิ่งตอนนี้คือคนมันอยู่กับมือถือมากขึ้น เพราะว่าคนจะเอาง่ายๆอย่างที่ผ่านมา สองสาม เดือนอะทำไมยอดของการ follow ยอดของการทำ YouTube มันถึงเพิ่มขึ้น เพราะอะไร เพราะหนึ่งคือ คนมันว่างมันอยู่กับบ้านเฉยๆ สิ่งที่มันใช้คือมันแค่นี้เอง เออ แล้วคือคนมันพยายามหา หาความเป็นตัวตนหาเป็นหาความเป็นตัวเองออกมา อืม
อ่าถึงเบเฮมต่อ ถ้าใครสักคนอยากเปิดช่อง แนะนำยังไงได้บ้าง จากประสบการณ์
แนะนำให้ทำเลย
อ่าโอเค แนะนำให้ทำเลย อ่าชัดเจน
เออเนื้อหาเนี่ยสำคัญน้อยกว่าความต่อเนื่อง คุณทำแล้วต้องทำให้มันต่อเนื่อง
ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอทำไม่ต้องเนื้อหาไม่ต้องดีก็ได้เนื้อหาแต่คุณทำตลอด แต่ถ้าคุณทำดี production ดี แต่ทำสอง
สม่ำเสมอในที่นี้หมายถึง
นี่ปล่อยตลอดเลย
ทุกวันทุกอาทิตย์หรือ
ทุก ก็ให้มันเป็นเป็นเป็นให้ให้ประจำเลยสามวันครั้งอาทิตย์หนึ่งครั้งก็แล้วแต่เรา แต่ให้มีไงไม่ใช่ทำมือสองตอนแล้วก็หายไปเลย
อ๋อ อ่ะสำอ่ะทำเลยสม่ำเสมอและอะไรอีก
เอาแค่นั้นก่อน
เอาแค่นี้ก่อนอ๋อ ไอ้นี่สำคัญสำคัญ อ่า แล้วระหว่างระหว่างช่องหนึ่งอ่ะสมมติเปิดช่องหนึ่ง ต่อหนึ่งอย่างคอนเทนต์กับช่องหนึ่งมีรายการย่อยๆอีกสองสามรายการ คิดว่าแบบไหนดีกว่ากัน
มันมันดีคนละแบบคือถ้า ถ้าช่องเดียวอะถ้ามันเข้าเกณฑ์รายได้แล้วมันก็ไปอ่ะมันก็ขายได้ตลอดแต่ว่าถ้า ถ้าเนื้อหาคุณมันดีหมดไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามันมีมันมีบางรายการที่มันทำงงแงงงแงงอยู่มันไม่ดีแล้วก็ตัวอื่นทำดีมันก็จะ
อืม
มันจะทำให้ตัวอื่นมันแย่ไปด้วยก็งั้นก็แย่อีกช่องเลย
อื ม
งงไหม
น่าน่าจะเข้าใจน่าจะเข้าใจได้อ่า คืออันนึงเหมือนเหมือนกับว่าอ่ะเปิดช่อง
อืม
สมมติ มาแกแน
อืม
ก็เรื่องเรื่องกินแดกอย่างเดียว อ่าเหมือนอะไรนะหม่อมถนัดแดก
อืม
ก็เรื่องกินอย่างเดียวระหว่างกับเหมือนวูดดี้ อ่ามีวูดดี้วูดดี้ทอล์กวูดดี้โชว์วูดดี้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นรายการย่อยๆย่อย
อืมคือถ้าเป็น production ใหญ่อ่ะมันเขาเขามี เขาเรียกอะไรมีโปรดิวเซอร์ซึ่งมีโปรดิวเซอร์ดูภาพรวมทั้งหมดเลยอ่ะอันไหนไม่ผ่านไปแก้ไม่ผ่านไปแก้แต่ถ้าเราทำเล็กๆอ่ะเราก็เราก็ทำเองเราไม่มีคนเซ็นเซอร์แล้วมันจะลำบากมันจะ
ๆอือฮึ อื ม
เนื้องานมันจะไม่สวยทุกทุกตัว
ก็เลยแนะนำให้เป็นช่องเดียวทำไปก่อน
ทำก่อนนะสำคัญสุด
สม่ำเสมอ ทำไป ทำไปเลย
อืม
ได้ได้
แล้วก็อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าแย่งตลาดพอเราทำช่องแล้วคนอื่นดูคนอื่นน้อยลงไม่ต้องกลัว ตลาดมีคนดูรอดูเยอะแยะเลยทำไปเลย
อยู่ที่ว่าทำยังไงให้มันน่าสนใจ
ครับ อืม แต่ก่อนอันนั้นก็ต้องเริ่มทำก่อนอ่ะแล้วค่อยๆปรับปรับแก้ไป มันยากสุดตอนที่จะเริ่มเนี่ยแหละ
อืม มันยากสุดคือตอนที่จะเริ่มอ่าอันนี้ได้โค้ดแล้ววันนี้ จะทำจะทำช่องช่องของตัวเองยากสุดคือตอนจะเริ่ม อืม
ไม่หรอกเพราะว่าคนบางทีคนมันจะเริ่มมันคิดเยอะไง
อืมไม่มีกล้องนู่นนี่นั่น
ถูกป่ะ
เนี่ยคิดเยอะเนี่ย
มันคิดเยอะไง คิดเยอะคิดแบบ แต่คือโอเคเราเราเข้าใจถึงการคิดเยอะของของคนที่จะเริ่มนะอะไรเงี้ย เออเหมือนมันมันก็เหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้นที่จะแบบหาไลฟ์สไตล์ของตัวเองอะคือเราก็คิดเยอะนะ แม่งแบบ แต่งแบบนี้โอ้โหคนแม่งก็ต้องมองมันจะดูแปลกในสายตาคนอื่นอะไรเงี้ยมันมันก็คิดเยอะหมดอะอันนี้คือมันแค่เรื่องแค่เรื่องใกล้ตัวแต่พอเวลาทำ production ที่แบบจะเป็นเรื่อง YouTube เรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย คือมันก็ต้องมานั่งคิดเยอะแบบวางเฮ้ยวางโครงสร้างของจะต้องมีการวางโครงสร้างของรายการต้องมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่ผมจะเชื่ออย่างหนึ่งว่า คือเราอะเชื่อว่า วันหนึ่งอะมันจะหาจุดของตัวเองเจออะ
อืม
คุณอาจจะแบบเฮ้ยวันนี้ความสนใจของคุณอาจจะแค่แบบ เรื่องเรื่องเรื่องนี้เรื่องเดียวอะไรเงี้ยแต่พอเราทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันมันจะเจอจุดสนใจของตัวเองที่มัน มันค่อยๆเข้ามาหรือบางทีคือมันอาจจะค่อยๆขยายให้มันแบบใหญ่ขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆอ่ะคือ ถ้าถ้าจะยกตัวอย่างเหรอยกยกตัวอย่าง เพจบ้านเราหรือว่าแบบเอ่อ กลุ่มกลุ่มคนที่เป็นเป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย คือ มันก็มีหลายคนที่ที่เราสามารถที่จะแบบเอามาเป็นตัวอย่างได้นะแต่ว่าคือประเด็นคือการเอามาเป็นตัวอย่างอ่ะคือคุณต้องไปย้อนดูก่อนว่า ว่าเฮ้ยเขาเริ่มต้นมาแบบไหนรูปแบบของรายการเขาเคยเป็นแบบไหนแล้วก็จนมาถึงตอนนี้มันผ่านช่วงเวลามาแล้วคือมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องนั่งดูนั่งวิเคราะห์นั่งมองภาพอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแต่อย่างที่บอกอะคือถ้าย้อนกลับไปอะคือก็ไม่ได้อยากให้ไปติดยึดอะไรตรงนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือ เฮ้ยเวลาคุณได้ทำอ่ะคุณก็จะต้องแบบ คุณก็จะมีวิธีการนำเสนอของคุณบางแบบพอผ่านไปปุ๊บคุณอาจจะเห็นจุดเด่นหรือว่าคนอื่นอาจจะเห็นจุดเด่นของตัว ของตัวคลิปนี้คอนเทนต์นี้อะไรเงี้ยหรือว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้จนสุดท้ายคือมันเป็นตัวตนของคุณจริงๆอะไรเงี้ย